ซ้ายไป
มุมมุมมุมขาว มุมขาวมุมขาวมุมขาว
หนึ่งนับนะครับสำหรับน้ำเงินตอนนี้
มุมขาว
โอเคไม่เป็นไร
แดงเข้ามุมครับ สีแดงเข้ามุมครับ ยังไงน้ำเงินโดนไปแล้วครับหนึ่งนับ เชิงกันอยู่ขวาไป นับที่สองสำหรับฝั่งมุมน้ำเงินนะครับ
วิท ที เค โอ เลย
หนึ่งนาทีสามสิบวิครับ ซ้ายไปเต็มๆครับสองนี้ น้ำเงินยังแดงช็อตนี้ใส่อย่างเดียวครับแดง ต่ออย่างเดียวครับแดง น้ำเงินมีสวนบ้างไหมน้ำเงิน น้ำเงินสวนขวาไป แดงเริ่มแดงมีเซครับแดงมีเซ น้ำเงินเริ่มมีสวนครับน้ำเงินเริ่มมีสวน แดงก็เดินมายังครับตอนนี้แดงเดินอย่างเดียวนะครับ ได้เปรียบ สี่สิบห้าวิครับ ยังไงน้ำเงิน ขวาไป
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ตอนนี้แดงได้เลือกครับ น้ำเงินมีสวนหน่อยไหมน้ำเงิน สิบห้าวิครับสิบห้าวิ
จบไปแล้วนะครับสำหรับยกแรก ยกแรกเป็นแดงนะครับ เมื่อกี้ที่ เดินใส่ฝั่งน้ำเงิน มาดูกันนะครับว่าก่อนจะเริ่มยกที่สองโค้ชจะมีการแก้ยังไงนะครับเมื่อกี้จากทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับ สามสิบวินะครับ เวลาพักเหลือเวลาพักสามสิบวิ มาแล้วนะครับสำหรับยกที่สอง ดูว่าแต่ละฝั่งแก้เกมกันมายังไงนะครับเมื่อกี้ ยังคงเป็น ยังดูเชิงกันอยู่ครับ น้ำเงินยังไงครับ ยังคงดูเชิงกันอยู่ ขวาไปสำหรับน้ำเงิน ขวาคืน แดงซ้ายครับ ตอนนี้ฝั่งแดงรู้สึกจะเลือกน้ำเงินมีตัวอะไรไหม หนึ่งนับแล้วครับสำหรับน้ำเงิน ฝั่งน้ำเงินจะแก้ไงครับโดนไปแล้ว นับไปแล้ว ดูเชิงกันอยู่ ลำตัวไปสำหรับฝั่งแดง ขวาตรงไปฝั่งแดง ตัวไป ขวาไปสลับแดงเมื่อกี้ แดงตอนนี้เดินอย่างเดียวครับเดินอย่างเดียวมีโยกเข้าใส่ทีโยกขวาตรงไป ขวาอีกที หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที ไม่ต่อยท้ายทอยนะครับนักมวยไม่ต่อยท้ายทอยนะครับ
ยกตามพี่
ซ้ายตรงไปเต็มเต็มหน้า ขวาไป
ต่อยสวนหน่อยพี่สวนหน่อย
ฝั่งแดงมีการฟ้องว่า จุดรับ สิบวิครับ จบไปแล้วครับสำหรับยกที่สอง นักมวยก็จับไม่ได้ใส่นะครับเมื่อกี้ ฝั่งแดงมีการบอกว่าโดนที่จุดซ่อนเร้นนะครับ สามสิบวินะครับเวลาพัก นักมวยระวังนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากไม่ได้ใส่กระจับกันทั้งคู่นะครับ
ไม่ได้ใส่หรอก
เริ่มแล้วนะครับสำหรับยกที่สาม มาดูนะครับยกสุดท้าย ยังคงดูเชิงกันอยู่ ขวาไปสลับน้ำเงิน ขวาตรงไป
อีกเลยอีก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  ยับยับเลย พี่เลือดไหมมันเลือดออกแล้วพี่สั่นเลย
ครับ ผู้ตัดสินผู้ชี้ขาดยุติแข่งขันนะครับ เนื่องจากเห็นว่านักกีฬาทั้งสองมีฝีมือห่างกันนะครับ เรียกว่า อาร์ เอส ซี Outclass นะครับ กรรมการก็จะเรียก นักกีฬาทั้งคู่มากลางเวทีนะครับ ในยกที่สามนะครับ อ่าก็เป็นทักษะนะครับ โอเคนะครับ ขอเชิญนักกีฬามุมน้ำเงินนะครับ ถอดถอดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ
The winner is uh, red corner เป็นสรวิทย์นะครับชนะไป